แก้วควงโทนี่จัดเต็มงานแต่งพิธีจีน เก๋ไม่เบาในลุคผมสีเขียว เข้าพิธีวิวาห์แบบไทยกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคู่รักของแก้วกับโทนี่รากแก่น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาที่ผ่านมาที่เขาใหญ่ บ้านของเจ้าบ่าวอย่างหนุ่มโทนี่นั่นเอง โดยในงานนั้นมีเพื่อนๆไปร่วมงานแสดงยินดีกันอย่างคับคั่งและอบอุ่น และที่สำคัญเป็นงานภายในเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดมาถึงพิธีแต่งงานแบบจีนกันบ้าง ซึ่งงานนี้ย้ายมาจากที่กรุงเทพ แขกที่มาในงานล้วนแต่งตัวธีมจีนสีแดง โดยเจ้าสาวอย่างแก้วจริญญานั้นมาในชุดกี่เผาสีแดง พร้อมกับทำผมสีเขียวสุดเก๋มาชมกันเลยจ้า